สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อยุธยานะคะ วันนี้จะทำตามความฝันหนึ่งอย่างที่อยากจะทำและยังไม่เคยทำ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอะไร มาแล้วรถมารับแล้ว อันนี้วัดที่มาไหว้เมื่อวานนะคะ วัดหน้าเมรุ เมื่อวานมาไหว้แล้ว สาธุ ถึงแล้วนะคะ ไปค่ะ เดินไปในซอยเลยค่ะพี่ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำบ้าง เพื่ออรรถรสในชีวิต ตามกันมาจะรู้ว่าวันนี้มาทำอะไร ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกัน ไปค่ะ ขนาดกลางอะสามคนนะคะ แต่ว่านอนคนเดียว
ค่ะค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆถึงแล้วนะคะ
ยังไม่บ้านทำยังไม่ค่อยเรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ หนูมาก่อนเวลาเอง
ได้เดี๋ยวเชิญนั่งเล่นตรงห้องรับรองได้นะ
โอ้ร่มรื่นมากเลยค่ะ นี่วันนี้พี่ชีเลือกรถคันนี้นะคะ คันจะอยู่กลางกลางใหญ่ นี่คันนี้เลย
ดูได้ไปก่อนเบอร์สามเบอร์สี่ก่อน
หนูของหนูเบอร์นี้ใช่ไหมคะ
ของลูกค้าเพิ่งออก ของคุณคันนี้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
นี้นะคะ
โอ้อยากดูเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนทำเสร็จแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
นี่นะหลังหลังนี้ของพี่ชีแล้วติดแม่น้ำด้วยพี่ชีพาไปดูแม่น้ำ โอ้โห ดินน้ำลมไฟนะคะ อันนี้เป็นห้องสวีทติด ติดแม่น้ำนะ นะคะ ตรงข้ามเป็นวัดด้วยนะคะ ไม่รู้วัดอะไรเหมือนกัน คันนี้นะคะที่เราพักป่ะพี่ชีพาดู นี่ค่ะ หนึ่งในความฝันที่ฉันอยาก นอนในรถบ้าน อันนี้โต๊ะนั่งนะคะ เตียง โอ้โห มีแอร์อยู่บนหัวเลยนะเจ้าค่ะ เสร็จแล้วไม่พอ โอ้โห ตื่นเต้นอะ ทีวีเพื่อนๆ อุปกรณ์ครบครัน กระจกแก้วน้ำ ไดร์เป่าผม ซิงค์ล้างจาน ตู้อบขนม ไมโครเวฟ ตู้เย็น เลิศมาก ไปดูห้องน้ำนะ ที่อาบน้ำด้วยนะคะ อาบน้ำได้เลย อึได้เลยที่นี่ มาทดลองน้ำค่ะน้ำแรงไหม อุ้ยน้ำแรงนะคะท่านผู้ชม ช่ำๆ เสื้อผ้า ช่วงสุขสนแล้วนะคะ อ่า อบอะไรดี อบอะไรดีพี่ อบอะไรดีคะ เตาแก๊สเหรอคะ เตาแก๊สนะคะ เตาแก๊ส เตาแก๊ส เตาแก๊สนะแม่ โอ้ เอากุญแจหายไปแล้วนะคะ เออ ตู้ ตู้ ตู้เนี่ย จะเปิดไม่ได้ เปิดได้ไหม เปิดได้สิ ตู้เย็น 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 ขอดูตู้เย็นหน่อย อ่า ดี มีน้ำสองขวด นะคะ นี่อะไร นี่อะไร เปิดไม่ได้ ติดนะคะ นี่เปิดได้จริงไหม เปิดได้จริงไหม โอเค เป็นที่ซ่อนต่างๆนะคะ ไว้ซ่อนของนะคะ ไว้ซ่อนของได้ เก็บของได้ อุ้ย ดิฉันรื้อหมดเลยค่ะ เลิศ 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 แล้วตรงนี้ก็ไม่ได้นั่งดูดวงให้ลูกดวงเนาะ เออ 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 เลิศค่ะ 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 ตรงนี้จะมีห้องบริการนะคะ ฟรีเนาะ ถอดรองเท้ากันเนาะ ใส่รองเท้าหรือถอดรองเท้าไม่ทราบ อ๋อ มีชุดนี้สั่งให้ด้วยนะคะ อันนี้หยิบทานได้หมดเลย ในนี้ ฟรีนะคะ มาม่าฟรี ขนมดีจังเลยอ่ะ แล้วตอนเช้าก็จะมีอาหารตรงนี้ อันนี้คือทานให้หมดเลยนะคะ ดีงามเนาะ บรรยากาศยามเย็น น้ำสิครับเพื่อนๆ สดชื่นเวลาอยู่ใกล้น้ำ มันสัมผัสได้บางสิ่ง สาธุลูกถวายทานศีลภาวนาสวดธรรมจักรวัตสูตรให้พ่อปู่พญานาคราชพญานาคีทุกหมู่เหล่าทุกตระกูล สาธุลูกขเบิกทรัพย์มานาคานาคีสาธุสาธุตามเห็นสมควรด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ นะคะแคมปิ้งเนาะ Morning ค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนนี้ตีห้านะคะ ได้ยินเสียงพระสวดทำวัดเช้าด้วยนะคะ Good morning วันนี้กลับแล้วนะ ก็รีวิวหมดแล้วแหละ รถบ้านนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิต ทำตามความฝันนะคะ ขนมก็ปิดแค่นี้เลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ